ปฏิจจสมุปาทะเนี่ยค่ะมีความสำคัญไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในขั้นการศึกษาเนี่ยจะเข้าใจเพียงแค่ อย่างที่เคยศึกษามาก็ปรมัตถธรรมสี่อย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนเกี่ยวกับปฏิจจสมุปาทะเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกเหมือนกับอยู่ห่างไกลแล้วก็ไม่มีความเข้าใจเลย
ค่ะถ้าแยกศัพท์ก็คงจะหมายความรวมไปเลยนะคะว่าสภาพธรรมะที่อาศัยกันเกิดขึ้น หมายความว่า ต้องมีธรรมะที่ อาศัยสิ่งนี้มีสิ่งนั้นจึงมีอันนี้ตามสำนวนที่ว่านะคะหรือว่าเมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนั้นก็ดับอันนี้คือ ที่ได้กล่าวกันแต่ว่าจริงๆและความเข้าใจต้องละเอียด สิ่งนี้มีนะอะไร เห็นไหมคะถ้าไม่รู้เลยว่าสิ่งนี้มีคืออะไรแล้วจะไปเข้าใจปฏิจจสมุปาทะก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องมีความรู้ก่อนว่าสิ่งนี้มีสิ่งที่มีเนี่ยคืออะไร และสำหรับปฏิจจสมุปปาทะเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยอวิชชา ความไม่รู้ เพราะเหตุว่ามีใครบ้างคะที่จะมีความรู้ก่อน ถ้าไม่ได้อบรมจนกระทั่งถึงความเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะไม่สามารถที่จะรู้เลยนะคะว่าแท้ที่จริงแล้วอะไรมี ถึงได้มีกุศลบ้างอกุศลบ้างในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นจึงเริ่มต้นด้วยอวิชชานี่ก็ชื่ออีกใช่ไหมคะอวิชชาคือการไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ถ้าเป็นผู้ละเอียดก็ไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะอะไรอีกคือไม่ใช่ไปเพียงตามเรื่องราวโดยที่ว่าไม่ได้เข้าใจแต่จะต้องมีความเข้าใจจริงๆว่า ไม่รู้อะไร ถ้าศึกษาธรรมะแล้วเนี่ยตอบได้ใช่ไหมคะ ไม่รู้อะไร หรือยัง
ด้วยปัญญาด้วยและสัญญาที่เกิดร่วมกับจิตนั้นก็จำอย่างเป็น จิตที่ดีนะครับหรือว่าจำอย่างเป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาด้วย และถ้ายิ่งเป็นปัญญาที่รู้แจ้งในลักษณะสภาพธรรมะตามความเป็นจริง เป็นวิปัสสนาญาณ ความจำนั้นนะครับที่จำนั้นก็จำถูกนะครับในลักษณะสภาพธรรมะค่อยๆรู้ในความไม่ใช่ตัวตนของสภาพธรรมะค่อยๆเป็นอนัตตสัญญาเพราะนั้นก็แล้วแต่ว่ามีปัญญาเกิดร่วมด้วยไหมเพราะนั้นเนี่ยแม้ ถ้าไม่มีปัญญาเกิดร่วมด้วยนะครับ สัญญากับจิตนั้นก็ จำแล้วก็รู้ อารมณ์ไปตามสมควรกับจิตนั้นประเภทนั้นๆแต่ถ้ามีปัญญาเกิดร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นความจำหรือจิตก็ จำถูกคิดถูกเพราะว่าเกิดประกอบกับปัญญานั่นเอง
คือก็ผมเข้าใจว่าจิตเกิดขึ้นทุกครั้งนี่ต้องมีสัญญาเจตสิกส่วนวิตกะเจตสิกเนี่ย ในขณะใดก็ตามถ้าวิตกะเจตสิกซึ่งเป็นอนัต